Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nail Indy Channel นะคะ ช่องที่มีเกร็ดความรู้ ทริคเทคนิคดีๆ มาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้อย่างที่เรารู้เราเห็นกันบนรูปภาพเลยนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยจะเอาเทคนิคสำหรับการไล่โทนสีนะคะ ซึ่งเป็นทริคง่ายๆนะคะ เอาไว้ให้เราฝึกในช่วงเทศกาลที่เราจะหยุดกันนะคะเริ่มเลยนะคะ โดยพื้นฐานทั่วไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว base coat นะคะ base coat ก็คือทารองพื้นนะคะ ทารองพื้นให้กับเล็บของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ที่พี่ปุ้ยใช้จะเป็น base coat ของทางแบรนด์ Artistic นะคะ ก็จะสังเกตดูว่าปลายขนเขาก็จะสั้นๆนิดนึงนะคะ ทำให้เราทาง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีความข้นความหนานิดนึงนะคะ สำหรับแบรนด์ Artistic นะคะ base coat เขาก็จะเรียกว่าเป็น Bonding Gel นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะ อันนี้น่าจะเป็นการทาไปเลยห้าเล็บนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาสาธิตเนี่ยพี่ปุ้ยจะสาธิตวิธีการไล่นะคะ ให้ดูแบบง่ายๆเลยนะคะ หนึ่งเล็บนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการเลือกเฉดสีนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของการเลือกเฉดสีที่มันเป็นยังไงเลือกผิดเลือกถูกลองไป search ดูใน Google ได้เลยนะคะ ว่าเฉดสีนะคะที่เราเลือกใช้ที่มันเหมาะสมกัน รู้สึกว่าทุกวันนี้มันจะมีเฉดสีที่มันเป็นแบบเป็น pattern แบบที่สวยๆ อย่างเช่นสีพาสเทลสีไหนคู่กับสีไหนทำให้งานออกมาดูสวยนะคะ แต่ตอนนี้เอ่อพี่ปุ้ยก็กำลังเลือกดูว่าจะเอาสีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยลองมาป้ายดูนะคะ <laughs> บนกระดาษทิชชู่ว่าเออสีเอาสีไหนดีนะคะ ที่มันจะสวย match กัน อ่ะเลือกได้แล้วนะคะ อันนั้นก็ทำไปแล้วนะคะ สี่เล็บนะคะ เพื่อไม่ให้เสีย เวลานะคะ ก็อันนี้ที่เลือกนะคะ จะน่าจะเป็นอ่ะ อันนี้เบจนะคะ เบจนะคะ <laughs> สีที่เลือกก็จะเป็นสองโทนนะคะ เป็นสีเหมือนเป็น เขียวพาสเทลกึ่งๆกับสีชมพูนะคะ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ลุยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆนะคะ เวลาที่จะไล่สีนะคะ พี่ปุ้ยจะทาเบจลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยสีนะคะ สีชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวๆฟ้าๆ ไม่รู้เขาเรียกสีอะไรเนาะ อ่ะ ตรงกลางนะคะ เราก็ค่อยๆเบานิดนึงนะคะ เบาน้ำหนักมือให้สีมันซอฟต์กัน หนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบ แล้วก็มารอบที่สองนะคะ สังเกตดูว่าพี่ปุ้ยจะใช้เบสนะคะ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการไล่สีให้มัน soft กันนะคะ ก็คือทาเบสแล้วยังไม่ต้องอบนะคะ แล้วก็ลงสีได้เลยนะคะ แต่บางคนไม่ถนัดสามารถทาเบสแล้วอบมาไล่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในร้านนี่แหละ มาเป็นการสร้างลวดลายนะคะ สร้างดีไซน์นะคะ ให้กับลูกค้าของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ อ่ะ แล้วถัดมานะคะ อันนี้ก็ ทาเบสนะคะ ลงไป แล้วก็จะเป็นรอบที่สามนะคะ รอบที่สาม คือเราสามารถไล่ได้มากกว่า สองถึงสาม รอบนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเม็ดสีแล้วก็การซอฟของเฉดสีที่เราเลือกว่าเราพอใจหรือยังนะคะ ถ้าพอใจแล้วอยากได้สีบางเบาก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ เสร็จเรียบร้อยสามรอบนะคะ แล้วก็ อ่ะ ยังไม่เสร็จ อีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะ ยังไม่พอใจ ยังไม่พอใจเนาะ ก็ไล่สีอีกหนึ่งรอบค่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะไป อันนี้เสร็จเมื่อกี้นะคะ พี่ปุ้ยจะไม่ทา top เงา พี่ปุ้ยทาเป็น top ด้านนะคะ แบบนี้เลย นะคะ งานก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เทคนิคอันนี้ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัว เจลใสหรือ hard gel ที่เรามีใช้สำหรับพวกงานต่อเนี่ยค่ะ มาทำเป็นหยดน้ำด้านบนนะคะ เล็บที่ เราทา top matte ไปแล้ว top matte หรือ top ด้านนะคะ top matte หรือ top ด้านเนี่ยคือก็จะทาในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายก็คือหลังจากที่เราทาสีเสร็จแหละ มันก็จะทาคล้ายๆ top เจล top เงานั่นแหละ แต่เราแค่เปลี่ยนจาก top เงาเป็น top ด้านนะคะ มันก็จะทำให้งานที่เราได้เนี่ยมีความ matte นะคะ ก็คือเนื้อสีจะ matte ไม่เงาเป็นความ matte เป็นสีด้านประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ เนื้อเจลค่อยๆวางเป็นหยดน้ำเล็กใหญ่แล้วแต่เราดีไซน์ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆเวลาที่เราแบบอาจจะมีการสอดแทรกสักเล็บหนึ่งเพื่อเป็นการทำดีไซน์ไว้ให้ลูกค้านะคะ จะได้ไม่จำเจในเรื่องของการทาสีเจลนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนะคะ ฝากกด ติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยในการตัดคลิปดีๆมาแชร์มาแบ่งปันอีกด้วยนะคะ